เมื่อเรากินไอติมกันเสร็จนะคะ เด็กๆก็อยากกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าเราก็มาหาซื้ออุปกรณ์กันเนาะ อย่างแรก ก็ซื้อวิปครีมก่อนนะคะ วิปครีมตัวนี้มันมีจะเอาไปใช้ที่มีมอนจะไปใช้ที่ร้านด้วยเนาะ แล้วก็ butter butter ตัวนี้จะใช้ซื้อแค่ห่อเล็กพอ เพราะว่ามีใช้น้อย แล้วก็เบคอนนะคะ เบคอนของเรา เสร็จแล้วมาเลือกดูเส้น เส้นของเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แต่ปกติมีจะใช้สองอย่าง แล้วก็เด็กๆอยากกินแซลมอนด้วย ก็เลยไปซื้อแซลมอนมานะคะ แต่อันนี้เขาจะไม่มีหนังติดมาให้ ก็นิดนึง โอเค เราก็มาหั่นแบ่งครึ่งครึ่งแซลมอนนะคะ ไอ้แบ่งเป็นชิ้นแซลมอนนะคะ เราก็แบ่งชิ้นนะคะ ให้เป็นสเต็กนะคะ ชิ้นสเต็กพอคำสำหรับเด็กๆเนาะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่าเด็กทาน มิมอนก็จะหั่นประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ สี่ถึงห้า ชิ้นเนาะ แล้วมันมีก็จะหมักด้วย olive oil นะคะคลุกให้เข้ากันสองด้านนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ก็สองสองด้านเหมือนกันนะคะ ให้มันมีง่ายๆค่ะ สองด้านให้มันเท่ากัน มันจะได้มีมีรสชาติทั้งสองด้านเนาะ อืม แล้วก็ตบด้วยพริกไทยนะคะ ที่บ้านจะใช้พริกไทยดำเนาะ ก็กลับทั้งสองด้านเช่นกันค่ะอ่าแล้วส่วนที่เหลือนะคะ มีว่ามีจะทำซาซิมิทานนะคะ เพราะว่าไปซื้อที่ร้านแล้วน้องให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาก็โอเค งั้นก็หั่นเป็นซาซิมิสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย พอดีมีดมีไม่ค่อยคม ก็เลยจะหั่นไม่ค่อยสวยนิดนึงนะคะ ก็หั่นตาม จริงๆหั่นตามใจชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ การทำอาหารไม่มีคำว่าผิดเนาะ อยากจะหั่นแบบไหนสไตล์ใครสไตล์มันเลยเนาะ นี่ก็จะหั่นแบบนี้ละค่ะ อืม ก็จะได้สักประมาณหนึ่งเสริมนะคะของมีที่เหลือก็คือจะได้ประมาณหนึ่งเสริมเนาะ อ่า อีกชิ้นหนึ่ง หั่นสไลด์พอคำ คำของมีนะคะ <laughs> คำใครคำมันเนาะ โอเค อืม ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะเห็นเห็นนิ้วช่างภาพนิดนึงนะคะ อ่า เสร็จแล้วมีก็จะแรปนะคะ แรปแล้วก็เอาไปใส่ตู้ฟรีซสักพักนึงอะค่ะ ให้ให้น้องมีความเย็นแบบนิดนึงอะค่ะ เวลาทานซาซิมิมันจะได้อร่อยเนาะ โอเค ก็ได้แล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเสิร์ฟของมี อ่ะ เรามาแช่ฟรีซเนาะ พักเก็บไว้นะคะ แล้วเราก็มาทำ อ่า ส่วนผสมของคาโบนาร่าต่อนะคะ ด้วยการ อ่า เอาเบคอนมาจัดการหั่นก่อนเนาะ หั่นเป็นชิ้นพอคำของแต่ละคนเลยนะคะ ไม่ใช่พอคำก็เรียกว่าชิ้นเล็กๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมีต้องเอาไปเจียอีกเนาะ ไปเจียน้ำมันออก อืม ตอนแรกมีกะว่าจะเอาแค่นั้นนะ ก็เลยเก็บที่เหลือไว้ สรุปแล้วมันไม่พอ พอเจียน้ำมันออกมาแล้วมันไม่พอ ก็เลยต้องเอาหมดทั้งห่อเลย อ่า เราก็มาเปิดไฟเจียเบคอนกันเลยเนาะ อ่า ก็ ก็เบคอนหั่นแล้วก็กระจายให้ทั่วค่ะ เจียให้ทั่วเนาะ เจียน้ำมันออกมานะคะ โอเค แล้วก็ปล่อยไว้ที่บนเตาเนาะ แล้วมีก็จะมาหั่นมาทำครีมซอสคาโบนาร่าเนาะ white sauce เนาะ มีจะใช้วิปวิปปิ้งครีมนะคะ เอาลืมเปิดฝาซะงั้น <laughs> โอเคเนาะ มีก็ใช้วิปปิ้งครีม แล้วก็พาร์มาซอน เอ้ย เกลือก่อน เกลือนะคะ อันนี้นะคะ เวลาทำซอสหรือทำอาหารอะไรแต่ก็ตามนะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่รสชาติของแต่ละบุคคลเลยเนาะ อันนี้มีก็จะใส่ซามาชอนชีสนะคะ โอเค ก็ตีให้เข้ากัน ก็ประมาณนี้เลย ตีคนให้เข้ากันเนาะ ตอนนี้เราก็มาทำซอสกันต่อเนาะ ชิมค่ะ แล้วเราก็มาทำเส้นต้มสปาเกตตี้ เอ้ย ต้มน้ำร้อนไว้ทำสปาเกตตี้เนาะ อืม แล้วมีมอก็มาทำซอสต่อด้วยการแยกไข่แดงนะคะ ซอสคาโบนาร่าเราจะใช้เฉพาะไข่แดงเนาะ แยกไข่ออกนะคะ ตอนแรกมีกะว่าจะใช้แค่สองฟอง แต่ดูแล้วไข่มันเล็ก มีก็เลยต้องเพิ่มจำนวนอีกเนาะ แหม อันนี้ก็เอาออกยากเกิน อืม ไข่อยู่ในตู้เย็นนานนะคะ มันก็เลยแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกยากนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็เพิ่มเป็นสี่ฟองเนาะ อืม แยกกันไปเรื่อยๆค่ะ อ่า มีมันแยกได้ไข่แดงได้แล้ว เราก็มาจากการตีนะคะ ตีให้ให้แตก แตกพอนะคะ เราก็เอามาผสมกับ ไวท์ครีมที่เราทำไว้เนาะ แต่บาง บางคนนะคะ เขาจะใส่ไข่แดงตอนที่คลุกกับสปาเกตตี้เนาะ แต่พอดีว่ามีทำสไตล์นี้คือคลุกกันไปเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็มาดูเส้นที่ต้มนะคะว่าได้ยัง อ่า เราก็จะได้เส้นแล้ว พอได้เส้นแล้วนะคะ มีก็จะเอาน้ำออกแล้วใส่ butter ลงไป อันนี้จะเป็นสูตรของที่บ้านนะ จะใส่ คือเด็กๆก็คือเขาอยากจะ เขาชอบใส่ butter มากกว่า olive oil เนาะ อืม โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาทำ ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนในการทำสเต็กแล้วเนาะ นี่ก็จะใส่ butter อ่า แล้วอีก อีกกระทะหนึ่งก็จะทำซอส ผัดซอสไปพร้อมกันเลย ไม่ อืม ทำซอสไปพร้อมกันเลย อ่า แล้วเราก็จะเอาแซลมอนลงนะคะ เสียดายเนาะ น้องแซลมอนที่ได้มาวันนี้เขาไม่มี ไม่มีหนัง ความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะแบบ ความหอมน้องก็จะไม่ค่อยมีเนาะ ถ้าหนังเขาจะแบบเหมือนมันหน่อย มีชิ้นหนึ่งนะคะ มีวางผิดเห็นไหม วางผิดหนึ่งชิ้น เอาด้าน ด้าน ด้าน เขาเรียกด้าน อีกด้านหนึ่งลงเนาะ แล้วเรามีก็อีก อีกกระทะหนึ่งมีก็จะทำซอสเลยนะคะ เอาเบคอนลง แล้วเอาไว้ซอสที่ผสมกับไข่แดงเนาะ เอาไว้ซอสที่ผสมกับไข่แดงแล้ว ลงไปแล้วค่ะ อ่า ลงไปนะคะ เราก็นั่นแหละค่ะ ประมาณสไตล์การทำอาหารง่ายๆค่ะ เอาทุกอย่างลงกระทะค่ะ ให้มันร้อน ให้มันสุกแค่นั้นเอง <laughs> อ่า ก็ชิมนิดนึงนะคะ แล้วกลับมาที่แซลมอนเราเห็นไหมคะ ความสุกเขาก็เริ่มขึ้นมาแล้ว น้องก็จะไล่ความสุกมาเนาะ ก็มีขยับนิดนึง อันตัวนี้ก็คือเขาสุก ชิ้นนี้เขาจะสุกเร็วกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาได้น้ำมันเยอะกว่า อ่า ก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วนะคะ แบ่งๆไปเนาะ หลายๆชิ้น <laughs> โอเค กลับไปเห็นไหมคะ เมื่อน้องไม่มีหนัง น้องจึงเละค่ะ เละเลย ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ้าว นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว น้องใกล้สุกแล้ว มีก็เอา butter ลงอีก ตอนใกล้จะจบนะคะ คือการเอา butter ลงลงตอนท้ายๆอ่ะ อีกรอบนึงอ่ะ เป็นการช่วยให้น้องหอมขึ้น แล้วก็สีสีของเขาอะค่ะ ก็จะเด่นขึ้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนเคลือบน้ำมันไว้เนาะ มันก็จะเป็นการเคลือบเงาในตัวปลาไปในตัวเนาะ แล้วก็มาเพิ่มความเค็มค่ะ พี่บีมาชิมแบบนี้ค่ะ ไม่เค็มเลยอ่ะ เราก็เติมเกลือไปค่ะ บอกแล้วอาหารไม่มีคำว่าตายตัว สูตรใครสูตรมัน อ่า นี่ค่ะ ที่บ้านนะคะ จะไม่ไม่คลุก ไม่คลุกเส้นกับกับซอสในกระทะเนาะ เราก็จะแยกเส้นใส่จาน เราก็จะใส่จานสี่จานนะคะ พี่บีมัมมี่แล้วก็แฮร์รี่ โอเค ราดซอสลงไปเนาะ นี่ก็คือไม่ต้องใส่เยอะค่ะ แล้วแต่ความชอบ เพราะที่บ้านบ้านเราชอบแบบนี้เนาะ เราก็ทำแบบนี้ ลูกเราชอบแบบไหน เราก็ทำแบบนั้นเนาะ อ่า เราก็เติมเข้าไป อันนี้ของมีนะคะ เบคอนจะน้อยกว่าคนอื่นนิดนึง อืม อ่า แล้วเราก็เสิร์ฟด้วยสเต็กปลาที่เราได้อะมันจะเละเห็นไหม มันจะเละหน่อยเพราะมันไม่มีหนัง อันนี้จานนี้จะเป็นของพี่บีนะคะ ของพี่แฮร์รี่ น้องแคท แล้วก็พี่บีก็จะได้สองชิ้นจ้า เพราะนางกินเยอะ อ่า นี่ของมีนะคะ ตบด้วยเบคอนทอดกรอบที่เราเหลือไว้ แบ่งไม่เหลือ แบ่งไว้นะคะ ไว้โรยหน้า เด็กบ้านนี้เขาต้องมีท็อปปิ้งโรยหน้าค่ะ ไม่งั้นจะไม่ใช่สปาเกตตี้คาโบนาร่าของพวกเขานะ อ่า เราก็มานั่งที่โต๊ะแล้วนะคะ เด็กๆก็ happy นี่ค่ะ อดใจไม่ไหวกินก่อนคนอื่นเขาเลยนะคะ ส่วนมีอ่ะกินสปาเกตตี้ white เอสคาโบนาร่ามันก็ต้องมีน้ำองุ่นเนาะ เสิร์ฟพร้อมน้ำองุ่นค่ะ ก็จิบๆ เป็นกระใสนะคะ เข้ากันสุดๆ อ่ะลืมไปมีซาซิมิ มันเข้ากันสุดๆ อืม น้ำองุ่นด้วยจ้า อร่อย อร่อยมากค่ะ เด็กๆ enjoy เด็กๆ happy นะคะ วันหยุดของเรา ของมีเนาะ พวกเนาะ เด็กๆก็แบบ อ่า ขอในสิ่งที่เขาอยากทานเนาะ